สวัสดีครับ ผมแชมป์นริศรลิมปัสวัสดิ์ไพศาลนะครับ ปัจจุบันก็เป็น Account Technology Strategist อยู่ที่ Microsoft ประเทศไทยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ Microsoft Flow หรือชื่อใหม่นะครับ Power Automate ในการที่จะทำในส่วนของการเช็คอินนะครับพนักงานนะครับผมซึ่งก็จะจับในส่วนของชื่อ address นะครับผมในส่วนของที่เป็น จี พี เอส แล้วก็เวลาที่เขาเช็คอินนะครับเพื่อที่จะได้สามารถ track ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดึงข้อมูลตรงนี้ผ่านโดย Power บี ไอ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ ครับผมทีม เอช อาร์ หรือทีมที่ดูแลตัว log ตัวนี้ก็สามารถที่จะดึง Data จาก SharePoint มานะครับผมเอามาใส่ใน Excel เป็น Report หรือมาใส่ Power บี ไอ ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะโชว์ตัวอย่างในการที่จะดึงจาก Power บี ไอ แล้วกันนะครับผมถ้าเข้ามาที่ GitHub ของผมก็จะมี template ไว้อันหนึ่งนะครับผมชื่อ Power บี ไอ Check Log นะครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับไฟล์ก็จะโหลดมานะครับเป็นเมื่อเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็น Data Mockup ของผมนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นขององค์กรท่านเองนะครับก่อนอื่นก็คลิกข้างบนตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ sign in นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอ่า sign in ได้นะครับโดยใช้ credential ของ Office สามหกห้า เรานะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแปลง Data กันนะครับผมกดที่ Transform Data แล้วก็ Data Source Setting นะครับนะครับ Clear Permission ก่อนนะครับ clear ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ change source ทีหนึ่งก่อนนะครับ คราวนี้มันก็จะ change source เป็นถามว่า SharePoint อะไรนะครับผมก็ copy paste ตัว SharePoint ที่ทุกคนสร้างมานะครับผมแล้วก็เลือกอย่างผมขอเลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมเพราะ beta เป็นตัวที่เป็น preview อยู่นะครับผมกดโอเคปุ๊บนะครับผมก็ลองดูนะครับกด close อย่างเงี้ยนะครับนะครับถ้าไม่เกิดขึ้นอะไรลอง refresh อีกหนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวมันจะถามนะครับให้ sign in อีกทีหนึ่งนะครับไปที่ Microsoft Account แล้วก็ sign in นะครับนะครับก็ sign in credential ของท่านเองนะครับนะครับอย่างอันนี้ผมมี multi factor นะครับก็เดี๋ยวทำการทำ multi factor ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมผม approve เรียบร้อยนะครับนะครับคราวนี้ก็ connect ธรรมดานะครับ คราวนี้เนี่ย อ่ามันก็จะดึงยอดล่าสุดเข้ามาในระบบนะครับผม นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ทำ template ไว้แล้วว่ามี filter by activity นะครับ filter by อ่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับผมมีชื่อใครบ้างนะครับในรอบอ่าหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็สามารถกรองได้นะครับว่า department อะไรบ้างที่เข้ามาทำกิจกรรม ที่เข้ามาทำ log ตัวนี้นะครับจังหวัดนะครับผมหรือว่า activity name เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้นะครับอยากจะดูแค่ check out อย่างเดียว อยากจะดูแค่ manufacturing อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับผมหรือว่า data ตัวนี้เนี่ยก็ดึงออกมาใช้ทำอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับสำหรับการเช็คอินก็เข้ามาที่ตัวแอปที่ชื่อว่า Power Automate นะครับ ซึ่งก็สามารถหาโหลดได้ใน Play Store หรือ App Store นะครับผมกดเข้ามานะครับ จริงๆ แล้วถ้ายังไม่ได้ sign in ก็จะให้ sign in ก่อนนะครับ sign in ให้เรียบร้อยโดยใช้ credential ของ Office สามร้อยหกสิบห้า ธรรมดานะครับผมแล้วมาที่ button นะครับผมถ้ายังไม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ลอง refresh ก่อนหนึ่งที โดยการ swipe ขึ้นไปข้างบนนะครับ อย่างนี้รอสักครู่นะครับ ให้ระบบ detect นิดหนึ่งนะครับอ่านะครับ ก็จะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้ายังไม่เห็นปุ่มอีกให้กดที่ว่า get more ตรง มุมขวาบนนะครับผม แล้วก็เลือกปุ่มที่มีกดติ๊กถูก แล้วก็กดกลับนะครับ ปุ่มก็จะขึ้นมาอย่างนี้ การเช็คอินก็แค่กด นะครับ แล้วก็ใส่ input ที่ต้องการนะครับอ่าอย่างเช่นเป็นผมจะเช็คอินก็เลือกเป็นเช็คอินนะครับ กดโอเค ก็กด done ตรงนี้ นะครับ ระบบก็จะเช็คอินให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะเข้ามาที่ทีมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ
ครับมาที่ตัว Microsoft Teams นะครับผมเราเข้ามานะครับถ้าเราเช็คอินแล้วจริงๆ แล้วมันก็จะมีตัว ที่ว่าเป็น แชทขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ส่งมาจากคนที่ชื่อว่า Flow นะครับ ก็จะส่งการ์ดมาหาเรานะครับ บอกว่าเราเช็คอินเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็ activity check in นะครับเช็คอินจาก Thailand แล้วก็ที่อยู่นะครับรวมถึง coordinate นะครับผมตรงนี้ก็สามารถนำไปโชว์ได้นะครับ เวลาเข้า ออฟฟิศนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ผมว่าเรา verify ผ่านแล้วนะครับ ผม consent เรียบร้อย ครับ